สวัสดีครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีรถไฟโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โดยสถานีรถไฟโพธิ์ชัยจะตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวก เก้าเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นี้ก็คือระยะทางจากตรงที่แยกออกมาจากทางรถไฟสายหลักก็คือสายหนองคายนะครับ แยกออกมาจากสายหลักจะนับเป็นกิโลเมตรที่ศูนย์นะครับ ก็คือจากสถานีรถไฟบ้านไผ่มาจนถึงตรงนี้ก็จะมีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้าเราจะนับระยะทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพมาจนถึงตรงนี้ ก็จะมีระยะทางประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับ สถานีรถไฟโพธิ์ชัยจะอยู่ในพื้นที่บ้านเชียงใหม่ ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถนนตรงนี้ก็จะเป็นถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองหก นะครับ จะแยกออกมาจากถนนหมายเลข สองสามสอง นะครับ ซึ่งเป็นถนนเส้นเลี่ยงเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถนนหมายเลข สี่ศูนย์สองหก เส้นนี้ก็จะผ่านอำเภอเชียงขวัญ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่อำเภอโพธิ์ชัย ไปบรรจบกับถนนหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งหก นะครับ ทางรถไฟฝั่งนี้ก็จะมาจากสถานีรถไฟเชียงขวัญนะครับ เมื่อออกจากสถานีรถไฟเชียงขวัญมาแล้ว ก็จะเข้าสู่ทางรถไฟยกระดับข้ามลุ่มแม่น้ำชี จุดนี้จะเป็นจุดที่ทางรถไฟยกระดับจะมีความยาวประมาณ ห้า กิโลครับ ผมไม่แน่ใจว่าพื้นที่บริเวณนี้ทางผู้รับเหมาได้รับการส่งมอบที่ดินจากการรถไฟหรือยังนะครับชุมชนที่อยู่ด้านหลังสถานีรถไฟโพธิ์ชัยนี้ก็จะเป็นตำบลเชียงใหม่นะครับ ที่เห็นเป็นตึกและหลายชั้นตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับส่วนงานก่อสร้างสถานีรถไฟโพธิ์ชัย ตอนนี้เราจะเห็นว่าทางผู้รับเหมาได้ทำการก่อสร้างอาคารสถานีขึ้นมาแล้วนะครับ และทางผู้รับเหมาก็ทำการตอกเสาเข็มชานชาลาสำหรับรอขึ้นขบวนรถไฟแล้วนะครับ ทางด้านขวามือเราจะเห็นทางผู้รับเหมาทำการผูกเหล็กเสาชานชาลาขึ้นมาบางส่วนแล้วนะครับ ความคืบหน้าของงานสถานีรถไฟโพธิ์ชัยก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ ในส่วนของความคืบหน้าโครงการรถไฟทางคู่ สายบ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม ความคืบหน้าของสัญญาที่หนึ่ง ช่วงบ้านไผ่ หนองพอก แผนงานสะสมคิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ผลงานสะสมคิดเป็น สี่สิบห้าจุดแปดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ผลงานสะสมช้ากว่าแผนงานสะสมคิดเป็นลบ สามสิบเอ็ดจุดแปดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนความคืบหน้าของทั้งโครงการ แผนงานสะสมคิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดเก้าศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลงานสะสมคิดเป็น ยี่สิบหกจุดเจ็ดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ผลงานสะสมช้ากว่าแผนงานสะสมคิดเป็นลบ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะเป็นความคืบหน้าของเดือนตุลาคมนะครับ ส่วนความคืบหน้าของเดือนพฤศจิกายนทางผู้รับเหมายังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ อาจจะรอสัก สามสี่ วันครับ ในส่วนของผู้รับเหมารับการก่อสร้างก็จะเป็นกิจการร่วมค้า เอ เอส ชทวี แอนด์ Associate นะครับ ตรงจุดนี้ทางผู้รับเหมากำลังทำการลงหินคลุกนะครับ พอลงหินคลุกเสร็จทางผู้รับเหมาก็จะทำการลงหินรองรางรถไฟนะครับ นี่คือความคืบหน้าทั้งหมดของสถานีรถไฟโพธิ์ชัยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ